สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาตำน้ำพริกพะแนงนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็มะกรูด นี่ใช้ผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมีพริก นี่ใช้พริกแห้งเม็ดเล็กนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ เอาไปแช่น้ำ แล้วก็จะมีรากผักชี มีเกลือ นี่จะเป็นถั่วลิสง กะปิ จะมีเม็ดผักชีนะคะ จะมียี่หร่า แล้วก็พริกไทย นี่ใช้พริกไทยดำนะคะ ใครจะใช้พริกไทยขาวก็ได้นะคะ มีหัวหอม หัวกระเทียมนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาคั่วเครื่องเทศกันนะคะ เราก็เปิดไฟเบาๆไว้นะคะ อย่าเปิดไฟแรงมาก เพราะว่าพวกนี้เขาจะ ไหม้เร็วนะคะ ถ้าเปิดไฟแรงก็จะไหม้เลย นี่ก็จะเป็นพริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำนี่เอาลงไปคั่วก่อนพักหนึ่ง เพราะว่าพริกไทยดำ เขาจะมีเปลือกหนานะคะ แล้วก็แข็ง พอคั่วพริกไทยดำลงไปสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาเม็ดผักชีนะคะ ลงไปคั่วเลย พอ เม็ดผักชีเขาเริ่มหอมนะคะ เราก็จะเอาเม็ดยี่หร่าลงไป เม็ดยี่หร่านี่เขาจะ เขาเป็นเม็ดเล็กนะคะ แล้วเขาจะสุกไว เอาไปคั่วสักพักหนึ่ง ให้หอม ให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ปิดไฟเลย เราคั่วไปอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าในกระทะนี้เขายังมีความร้อนนะคะ ตักตักใส่ถ้วยไว้ มาค่ะ จากนั้นเราก็จะมาโขลกน้ำพริกกันเลยนะ อันดับแรกก็จะใส่ที่เราคั่วไปก่อนนะคะ จะมี พริกไทย เม็ดผักชี แล้วก็เม็ดยี่หร่า ตอนนี้เราก็ตำให้ สามอย่างนี้เขาละเอียดก่อนนะคะ มาค่ะ จากนั้นจะใส่ อันนี้ก็จะเป็นรากผักชีนะคะ ตะไคร้ ข่า แล้วก็ผิวมะกรูด ลงไปโขลกพร้อมกันเลย ขอเปลี่ยนสาก สากมันใหญ่มากเลย มันหนัก สากอันนี้มันเป็นสากครกเล็กเนี่ย แต่เอามาตำกับครกใหญ่ เพราะว่าสากคู่กับครกใหญ่มันหนัก เดี๋ยวขอตำเครื่องพวกนี้ให้ละเอียดก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว มาค่ะ จากนั้นจะมาใส่ เกลือนะคะ แล้วก็เป็นพริก นี่ใช้พริกขี้หนูแห้งเลยนะคะ พริกขี้หนูแห้งนี่ถ้าอยากให้เขาตำง่ายๆนะคะ ก็ เอาไปตากแดดนะคะ แล้วพอโขลกแล้วเขาจะกรอบ จะโขลกง่าย อันนี้จะเปลี่ยนสากโคกแล้วนะ จะเปลี่ยนสากใหญ่ เนี่ยพริกแห้ง พริกขี้หนูแห้งนี่นะคะ ถ้าเอาไปไปตากแดดนะคะ เอามาตำจะกรอบจะตำง่าย ถ้าเป็นพริกเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดใหญ่ต้องเอาไปแช่น้ำ เขาถึงจะโขลกง่ายนะคะ มาค่ะ จากนั้นจะมาใส่หอมกระเทียมเลยนะคะ ก็จะเป็นกระเทียม หัวหอมนะคะ จากนั้นจะใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะ สูตรนี้ใส่ถั่วลิสงคั่วนะคะ สูตรใครสูตรมันเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็โขลกมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะตักแบ่งก่อนนะคะ จะแบ่งน้ำพริกไว้นะคะ เพราะว่าน้ำพริกนี้ ที่แบ่งไว้เนี่ยเราจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เรายังไม่ใส่กะปินะคะ แล้วก็นี่จะเป็นส่วนที่เราจะแกงเลยนะคะ ส่วนที่เราจะแกงนี่เราก็จะใส่กะปิเลยนะคะ เอากะปิลงไปโขลกด้วย เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกพะแนงนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ